ຊື່
อ่า ตาหม่อง
ຊື່แท้
อ่า กองมี ฮักจำปา
น้องกองมีฮักจำปา สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะอยู่กับรายการวิถีคนลาวทุกคน มื้อนี้ Bao King เนาะพาทุกคนมา ร่วมยินดีกับงานวิวาห์ของเบ้าเผินกับน้องฟาร์มเนาะช่อง YouTube วิถีลาวเหนือแล้วก็น้องฟาร์มแม่นวิถีชีวิตสาวลาวเหนือทุกคน อยู่ที่บ้านนาซ้ำภาสางเนาะตอนนี้ Bao King มาเจอสาวงามประจำหมู่บ้าน อยู่ทางข้าง Bao King นี่เองเนาะอ่าชื่อ
ชื่อ อ่า ตาหม่อง
ชื่อแท้
อ่า กองมี ฮักจำปา
น้องกองมีฮักจำปาชื่อเล่นชื่อ
ตาหม่อง
ตามอง ปัจจุบันนี้น้องตามองอายุปีแล้ว
อ่า อายุซาวปี
อายุสาวปี อายุสาวปีอ๋อโอเคน้องเลยขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนาะอ่าปัจจุบันนี้เฮ็ดหยังน้องเฮ็ดหยังปัจจุบันนี้
เอ่อ อยู่บ้านขายเครื่องช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่า อยู่บ้านบ่ทัน
อ๋อ
เรียนต่อก็บ่ได้เรียน
โอ้จบจบมเจ็ดแล้วเนาะ
แม่น จบ ม.
จบ
เจ็ดได้
ม ได้จักปีแล้ว
จบ ม.เจ็ด ได้สองปี ปีนี้แล้ว
จบมเจ็ดได้สองปีปีนี้ อยู่บ้านค่ายเครื่องซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือคนเอาภาษาไทยว่าซอยตากับยายเนาะ
แม่น
ซอยตากับยายพี่น้องอ่าตากับยายนี่อยู่ไส
อ่า อยู่เขตนอกบ้านแก้ว บ้านนาทัง
อ่าอยู่บ้านแก้วนาทางเมืองไชยบุรีเนาะเส้นทางที่พู้นแหละไปต่อพู้นแหละเนาะ Bao King เคยไป ไปไปไปหากิน แล้วก็ไปแค่นั้น ผู้คนอยู่บ่อนนั้นนี่เป็นคนอัธยาอัธยาศัยดีทุกคนมานุษยสัมพันธ์ดีทุกคนมื้อหน้าเดี๋ยว Bao King จะไปยามน้องตามองอยู่เขตนั้นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัว ปัจจุบันนี้ขายเครื่องซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
แม่น
อ่าน้องตามองอายุยี่สิบปี อยากถามว่า เดี๋ยวนี้เรียนจบแล้วเนาะมเจ็ดเนาะ
แม่น เรียนจบแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรสถานะเป็นอะไร
ก็โสด บ่ทันมีคนมาลม
โสดบ้านมีคนมาลม
แม่น
โอ้โสดโสดแท้บ่ผู้งามปานนี้เนาะ
แท้ โสดแท้แล้วเนาะ
ฮะ อ่าอย่าเฮ็ดให้หลายคนหวั่นไหวเลยฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ผู้สัมภาษณ์นี่ก็หวั่นไหวเลยนี่
บ่ <laughs>
เดี๋ยวข้ามเลยสเปคผู้ชายสเปคผู้ชายคล้ายๆว่าน้องมักผู้ชายต้องเป็นคนแนวไหนที่จะคล้ายๆว่ามาคบกันได้หรือว่าเป็นแฟนน้องหรือว่าเป็นสามีหรือว่าเป็นผัวในอนาคต มักผู้ชายแบบไหนแบบนิสัยใจคอบ่รูปร่างลักษณะหน้าตาแบบใด
ก็ธรรมดา ก็
ธรรมดา
แม่น ธรรมดาก็พอ แบบว่า เอ่อ ใจดีเนาะเออ
ใจดี
อบอุ่น
อบอุ่น
อืม รักเรา แบบรักครอบครัวเราอิหยังหั้นนะ
ฮักเขาฮักครอบครัวพร้อม
แม่น
เออ
อ่า นิสัยดีก็มัก รัก
นิสัยดี
ลมกันเข้ากัน
รวมกันเข้ากัน
บ่ บ่ว่าให้ อ่า มาห่วงหลาย ให้แบบความอิสระกันแหน่หน่อยหนึ่ง
อ๋อ เว้าเรื่อง เว้าเรื่องอันให้ความเป็นส่วนตัวตัวเองให้แด่
แม่นแม่น
บ่ให้ห่วงหลายเนาะ
แม่น
โอเค แล้ว ต้องเป็นคนแบบแนวใด ต้องเป็นคนมีเงินบ่หรือว่าฐานะแนวใด ผู้ชายน่ะต้อง ต้องแนวใด
อ่า บ่มีเงินก็ได้ แต่ว่าสามารถที่แบบว่า เอ่อ ให้เราพึ่งอาศัยได้หน่อยหนึ่งก็พอแล้ว
อ๋อสามารถช่วยเหลือเนาะ
แม่นช่วยเหลือได้เล็กเล็กน้อยน้อย
ช่วยเหลือ เล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็ได้แล้ว
โอเค โอ้ แล้วถ้าหากว่า ผู้ชายอะนะหรือว่าผู้บ่าวอะเนาะ คนไทยได้บ่ สมมุติว่าเป็นคนไทยมาสนใจได้บ่ ผู้บ่าวไทย
ได้ได้
ผู้บ่าวไทยหรือว่าผู้บ่าวต่างประเทศ
ได้
ผู้บ่าวลาวถือว่าโอเคแล้วเนาะ ได้ ได้แล้วเนาะ
ได้
เปิดใจเนาะ ขอแต่เป็นคนดีเนาะ ซั่นเนาะ
แม่น
โอ้ แล้วอาหารที่มัก น้องมักอาหารประเภทใด ส่วนตัวน้องเลย
จะเป็นประเภทแบบ อ่า มัก มักกินผัด ผัดหั้นผัดนี้ บ่ค่อยมักกินแกงปานใด
ผักหรือผัด
อ่า เป็น เป็นผัก หรือว่าเป็น เป็นผัดอิหยังจักอย่างก็ได้
ผัดผัดเนาะ
ผัดผัก
ผัดหรือว่าคั่วนี่บ่ ภาภาษา
แม่นแม่น
โอ้ อ่า น้องตามองเพิ่นมักอาหารประเภทแบบ ประเภทพวกคั่ว พวกผัด
อ่า
อ่า พวกผัด ผัดกะเพราบ่
แม่น
ตัวอย่างเนาะ
แม่น ยกตัวอย่างผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา สีเด้ สีนี่มักหยังเป็นต้น สมมุติสี สีขาวบ่ มักคนสีขาว
สีขาว สีดำ
สีขาวสีดำ โอ้ แสดงว่าคนงามนี่ต้องมักแนวนี้พี่น้อง ขาวๆแท้ดำๆแท้แบบจะเด่นนะ
<chuckles>
เด่นเฉพาะเนาะ อ่า แล้ว โอเคท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะ ตอนนี้ Bao King ยังอยู่กับน้องตามอง สาวงามประจำหมู่บ้าน อ่า นาซ้ำภาษางทุกคนเนาะ อ่า คำถามที่อยากจะถามน้องตามองต่อไปนี้เนาะ หนึ่งสิ่งที่น้องตามองอยากจะเฮ็ดที่สุดในชีวิต อ่า ความ มันเป็นความฝันส่วนตัวบ่หรือว่าความคิดของตัวเองเนี่ยนะ อยากจะเฮ็ดเนาะ
อ่า
ที่สุดว่าซั่นซะ
อยากเฮ็ดงาม อยากเฮ็ดความงาม
อยากเฮ็ดความงาม
แม่น
เฮ็ด เฮ็ดงานเกี่ยวกับความงามบ่หรือว่าซั่นใด
อืม มักแบบนั้นแหละ แล้วก็อย่างที่สองก็คืออยาก
โอ้
อ่า ขายเครื่อง
อยากขายเครื่อง
แม่น เป็นแม่ค้าหั้นนะ
มี เป็นแม่ค้า มีร้านขายเครื่องเป็นของตัวเอง
แม่น
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โอ้ หนึ่งแล้วแม่น อ่า อยากเฮ็ดเกี่ยวกับความงาม ความงามนี่หมายความว่าอยากไปแนวใด อยาก อยากมีร้านแบบ อยากร้านเสริมสวยบ่หรือว่าซั่นใด ความหมายหรือว่าอยากไปศัลยกรรมหรือว่าซั่นใด
แม่น อ่า ร้านเสริมสวย เปิดร้านเเสริมสวย
อ๋อ เปิดร้านเสริมสวยแล้วก็มีร้านขายเครื่อง
แม่น
ร้านขายเครื่องเป็นของตัวเองเนาะอันนี้สิ่งที่น้องความฝันว่าซั่นๆเนาะ
แม่น
ความฝันส่วนตัวแล้วก็สิ่งที่น้องอยากเฮ็ดหลายที่สุดในชีวิตของน้อง แล้วก็สิ่งที่น้องอ่าคำสั่งที่สองในชีวิตของน้องอยากไปเที่ยวไสหลายที่สุด
ประเทศจีน
ประเทศจีนคันหากว่าได้ผัวนี่อยากไปฮันนีมูนอยู่จีนบ่สมมุติว่า
<chuckles> ก็
ถ้าเป็นไปได้อยากไปเที่ยวจีน
แม่น เพราะว่าประเทศจีนงาม บ่อนเที่ยวงาม
โอ้อยากไปเที่ยวจีน
แม่น มักแรง
จีนเด้โอ้งามเลยยอมรับงามอ๋ออยากไปเที่ยวจีนลาวเด้อยากไปไสลาว
อ่า หลวงพระบาง
หลวงพระบางกันบ่
เคย เพราะว่าบ่เคยไปจักเทื่อ ก็เลยคิดว่าอยากไป
หือ อยากไปบ่
แม่น
อ้ายพาไปได้บ่
<chuckles>
ไปบ่
ได้
ได้
ไปได้
ว่าจักไปไล่ใส่ลาวกับหมู่หลวงพระบางหลวงพระบางนี่จะมีบ่อนงามในหนึ่งเลยแม่นตัวเมืองอะเนาะตัวเมืองถ้ากงสีภูซีเออแล้วก็จะมีน้องเขี้ยวบ่มีหยังไป
ไป อั่น หนองเขียวเป็น อะ แบบว่าเป็น เป็นน้ำแบบเป็นตุ่มหั้นนะ อยาก
อยากไปเนาะ
แม่น
บ่เคยไปเนาะ
บ่เคยไปจักเทื่อแล้วก็เลยอยากไป
โอเค อันนั้นจะเป็นสิ่งที่น้องอยากไปอ๋อวังเวียงบ่อยากไปบ่วังเวียงเมืองเฟืองแม่น
ก็อยากไป
เนาะมีโอกาสจะไปเนาะ
แม่น ถ้ามีโอกาสมีเงิน
โอ้ มีโอกาสเดี๋ยวเบาบ่คิงพาไปได้บ่
ได้
ไปไปบ่
ไป
เดี๋ยวขึ้นแพนมื้ออื่นนี่พาไปเลย
<chuckles>
พาไปเที่ยวเมืองเฟืองวังเวียงหลวงพระบางผมเลยน้องเที่ยว เดี๋ยวจัดจัดทริปให้โอเค แล้วคำถามสุดท้าย เปิดวาร์ปได้บ่
ได้
เปิดวาร์ป Facebook เอาเอาลุ้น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 
<chuckles> ลุ้น ๆ ใจเย็น ๆ เด้
อันนี้จะเป็น Facebook ส่วนตัวของน้องเนาะวันนี้ Bao King มีโอกาสดีเนี่ยมาเจอกับน้องตามองสาวงามประจำหมู่บ้านนาซ้ำผ้าซางเมืองไชยบุรีทุกคนก็มางานดองห้องเบ้าเพลินกับน้องฟาร์มอยู่ที่บ้านนาซ้ำผ้าซางโอเค
สัญญาณยังช้าหน่อยหนึ่ง
ไปบ่เป็นหยัง
ให้เบิ่งแล้วบ่ ปิดให้เบิ่งแล้วบ่
ไป
ไม่เห็นบ่
อ่าสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดเลย
โดย
ถ้าหากว่ามีเบ้าลาวกับเบ้าไทยมาจีบน้องตามองพร้อมๆกันเนี่ยนะน้องตามองจะเลือกให้ระหว่างเบ้าลาวกับเบ้าไทยเนี่ยนะสิเลือกให้นะ
เลือก
เว้าเว้าจากใจเลยบ่ต้องบ่ต้องอะไรหยังเลยเอาเอาจริงเอาแจ้งแจ้งเลย
อ่า เลือกไผก็ได้ถ้าจริงใจ ถ้าจริงใจและรักน้อง
โอ้
ก็โอเคแล้ว
จริงใจข้อแต่จริงใจเนาะ
แม่น
บ่ว่าจะเป็นเบ้าลาวเบ้าไทยหรือว่าเบ้าอยู่ ต่างประเทศก็
แม่น
เปิดใจได้เสมอเนาะ โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะที่ผ่านมานั้นก็เป็นการสัมภาษณ์น้องตามองสาวงามประจำหมู่บ้านนาซ้ำภาซางมื้อนี้ Bao King มีโอกาสได้มา เจอกับน้อง ก็เลยมาสะดุดว่าว้าว อยู่นาซ้ำภาซางก็มีสาวงามปานนี้เนาะวันนี้ก็โอกาสดีไล่ก็เลยมาถามกับน้องก็ขอบใจน้องที่ให้ให้เกียรติให้เกียรติมาออกรายการนำ Bao King ทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบอกขอบใจสำหรับทุกคนที่เขามาเบิ้งแล้วก็ติดตามชมแต่ต้นจนจบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เออฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย
คอมเมนต์มาทุกคนคอมเมนต์มาทุกคนว่าเบิ้งอยู่ไส้เบิ้งอยู่ไส้คอมเมนต์มาเนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Bao King กับน้องตามอง
โดย
สิขอจบสำหรับก่อนเนาะเดี๋ยวต่อไปจะมีมีโอกาสดีๆ จะไปถ่ายคลิปนำกัน
โดย
จะเฮ็ดหยังนำกันก็ถ่ายคลิปนำกันก็ฝากทุกคนติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้จบส่ำนี้เนาะ
ก็ให้อันดองหน่อยสิ
โอเคบ๊ายบาย
ให้อันดอง